สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องสบายดีสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องช่องน้องไอรินเนาะ ตอนเช้าๆครับพี่น้อง ปาโธ่แคมแม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ยมาตามหาปลากดคังพี่น้อง เราใส่เบ็ดมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ มายามเราก็สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งมาลุ้นมาชมนำกัน ป๊าดโธ่คือลมคือพองแท้นี่ มาลุ้นนำกันพี่น้องหลังแรกหลังแรกเป็นจั่งใด โอ้ย ย้านบ่ได้อยู่คันเป็นแนวนี้ ลมแรง ลม โอ้ โอ้ย มันล่มเลยพี่น้องเอ้ย พรึมพรึมอยู่ ป๊าดโธ่ โอ้ยลมแรงขนาด โอ้ยยังคือเก่า โอ้ยเนาะ เหยื่อปลาเข็งเราก็ยังคือเก่าพี่น้องยังดิ้นอยู่ดอกดอก ป๊าดโธ่ โอ้ แม่นว่าอั่น คลื่นทะเลอะโลดพี่น้อง เรือเล็กงดออกจากฝั่ง มาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว โอ้ยคิดว่าบ่ได้มีปลาพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายได้ไดเนาะนะ เบิ่งในน้ำนะ โอ้ย น้ำตีต่ำต่ำอยู่ คิดว่าบ่มีปลาพี่น้อง มาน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  มาแล้วมาแล้ว อ่า เป็นจั่งใด โอ้ย มันพองกะด้อกะเดี้ย ปลาก็ฮ้อง กินเบ็ดมันพอง มันลมมันพอง ปลาก็บ่กินเบ็ด นะ ยังคือเก่า อืม พองเนาะ ลมตีอยู่ตึ้มตึ้ม เออ พี่น้อง โอ้ยพี่น้อง โอ้ปลาตัว ขนาดปลากินได้นี่ ยังลอยอยู่เนี่ยนี่ มันพองเนาะ มาอีกแล้วพี่น้อง ปลากดปลา มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ซา สิสายเบ็ด โอ้จนมันลังป๊าด ยังน้อยเดียวพี่น้อง เกือบหลุดนี่ ยังน้อยเดียวเกือบหลุด อือจ้ะ อ้าวจ้ะ เราบ่ได้ใส่เนาะ อ้าวเอาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โฟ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  โฟโฟโฟ ฮ่าดู โอ้ใครแต่มันกอดีพี่น้อง ว่าหาเกือบหลุดตัวนี้กอดีอยู่ สายจนลัง ปรากฏมันมานพี่น้องมันมาน มานพี่น้องสามแต้มแล้วเด้พี่น้อง สามแต้มแล้ว อืมพี่น้องเอ้ย ฝนก็มาละบาดนี่ อืมฝนก็ตกบาดนี่ ยามเบ็ดบ่ทันแล้วซ้ำฝนตกพี่น้อง ฝนตกฝนตก <coughs> ยามเบ็ดใหญ่แล้วก็มายามเบ็ดน้อยพี่น้อง เบ็ดใหญ่ได้หาได้หก หกแต้มทั้งนกนกก็มีพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกบาดนี่พุ ฟองก็ฟอง ฝนก็ตกลมก็ลม ฝนก็ตกลม ฟองก็ฟองผมว่า เฮิมเฮิมเลยพี่น้อง สิบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตกเลย เดี๋ยวถ้ารุ่นถ้าส้มตอนขึ้นอยู่ เถียงอยู่เฮือนเนาะ <coughs> ฝนลมมาเลยพี่น้อง อ่าเหลียวหาหยังบ่เห็นนะผู้ปาดขาวกระจากกระจากหัว ฟองหั้นนะ โอ้ อ่ โธ่ คลื่นเป็นตาย้าน เรือเล็กงดออกจากฝั่ง ทุป้าหลุงก่อนนะทุ ทุจ้า ทุจ้า อ่ะทุได้ ทุ ไปติดเพื่อเสือหาน่ะ ฮะ เอาไปแล้วไปติดเสือหาน่ะ มาแล้วพี่น้องมาชมผลงานเราวันนี้ เหยื่อปลาเข็งนะฮะอู้ย ปลาคอใหญ่ก็มี ชมผลงานเราเลยนะครับวันนี้ มารุ้นกัน ว่าจะได้กี่ตัว เพราะว่าลงของทายบุได้ ฝนตกลมแห้งน้ำพองตึมทึมครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ปะโคไปปะโคไปนั่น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 เอ้าเอ้าเอ้า อืม ได้กี่ตัวได้กี่ตัวปลากรด เหยื่อปลาเค็งพี่น้อง
ปลาเปิดตัวนี้ใช่
อื ม
ปลาเปิดตัวนี้
อันนี้ ปลาขบบ่หรือปลานางหน่อยเด้ปลาขบ บ่
ปลาขุบ
จึ๊บ สองสี่หกเจ็ด
นี่มัน มันเป็นปลาขบเป็นแบบ
แปด เก้าทางปลาคอ โอ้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 ย แห้งแท้ปลาคอใหญ่ตัวนี้ แห้งแท้ปลาคอใหญ่นี่ หืม
ปลาขอยัง
อย่าบายร้อยอย่าบายมันขาว ปลาคอใหญ่ตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ยังติ่งอยู่ โอ๊ยยังติ่งอยู่แดบแดบ
เออยังตีอีกนะเฮ้ยมันยังไม่ตายผม แต่เก้าแต้มพี่น้องมันนี่
นังแดบแดบอยู่
อืมยังแดบแดบอยู่บ่
เฮ้ยว้าว
อย่าเอกะอายอ่ะทุป้าลูกเนี่ยทุจ้าทุ กันจะกินปิ้งหมูหวานล่ะ ทุไว้ไว้ ทุจ้า แหลม แงนหน้ามานี่ ไม่ได้เงินซื้อนมม่อนนี่ เออ ไอ้เจ้าโอ้ เออ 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 อะดุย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  อะถูปลาหลุงก่อนคันเยอะ ถูจ้า เฮ้ยหน้าบูด เอ้ยหน้าบูด ไอ้ดินประตู เอ้ยหน้าบูดหน้าบูดหน้าบูด หน้าบูดหน้าบูด หน้าบูดหน้าบูด อาจารย์อ้าย เฮ้ยเลยอันนี้ เฮ้ย ยิ้มรอมึงด้วยฮะ เอ้ยพูดเลยอันนี้ ยิ้มรอมึงด้วยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ยิ้มรอมึงด้วย ยังไปร้านค้า อืม เสี่ยวมันมาเอิญ เสี่ยวมันมาเอิญเสี่ยวมันมาเอิญ ไปแล้วพี่น้องเลย มา